สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอโพธิ์ชัยที่เคารพรักครับ วันนี้นะครับผมนายอำเภอโพธิ์ชัยนะครับนายชินกรแก่นคงนะครับ มี เรื่องนะครับที่จะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะ ชาวอำเภอโพธิ์ชัย2เรื่องครับ เรื่องที่1ที่ ผมอยากจะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องก็คือเรื่องของ การป้องกันนะครับการ ติดเชื้อของโรคระบาด ไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับได้ รับทราบก็คืออยากจะให้ท่านได้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องของหน่วยงานราชการ นะครับที่แถลงโดย ศูนย์ราชการที่มีอำนาจหน้าที่นะครับเพื่อสร้างความตระหนักรู้นะครับในการ ปฏิบัติตนในการป้องกันนะครับสร้างความรู้ในชุดข้อมูลข่าวสารที่มีความถูกต้องสำหรับการป้องกันตนเอง นะครับซึ่งในส่วนของอำเภอโพธิ์ชัยเองนะครับในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อและการแพร่ระบาดของโรค ไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะครับผมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน และท่านผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นทุกแห่งนะครับซึ่งเราเรียกรวมกันว่าศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอนะครับได้มีการประชุมหารือกันเพื่อกำหนดแนวทางกำหนดวิธีการหลักเกณฑ์นะครับที่สอดคล้องเป็นไปตาม ระเบียบเป็นไปตามคำสั่งเป็นไปตามประกาศของรัฐบาลของจังหวัด ร้อยเอ็ดมาอย่างต่อเนื่องนะครับพวกเรานะครับได้ยก วิธีการที่พวกเราเรียกว่า System Approach หรือวิธีการของระบบในการป้องกัน การแพร่ระบาดของเชื้อนี้นะครับด้วยกลยุทธ์การทำงาน 4 อย่างนะครับหรือเรียกว่ากลยุทธ์ 4 รั้ว นะครับรั้วที่ 1 ที่พวกเราได้เน้นย้ำนะครับนั่นก็คือรั้วระดับหมู่บ้าน นะครับหมายถึงว่า ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับในระดับหมู่บ้านนะครับก็คือท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับผู้ช่วยคณะกรรมการหมู่บ้านรวมไปถึงพี่น้องอสมในพื้นที่นะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการแพร่ระบาดของโรคนี้ นะครับสาเหตุสำคัญก็คือการแพร่ เชื้อจากคน ที่ติดเชื้อไปสู่คนที่ยังไม่ติดเชื้อ นะครับไม่มีวิธีอื่นนะครับมีวิธีเดียวก็คือการแพร่เชื้อจากคนที่ติดเชื้อ ไปสู่คนที่ติดเชื้อนะครับดังนั้นถ้าสมมติฐาน ว่าอำเภอโพชัยเราไม่มีคนติดเชื้อนั่นแสดงว่าหากจะมีคนติดเชื้อในพื้นที่อำเภอโพชัยจะต้องมีคนที่ติดเชื้อมาจากพื้นที่อื่น นะครับท่านเข้าใจนะครับ หมายถึงว่า น่าจะมีคนที่ติดเชื้อจากพื้นที่ต่างๆมาจากจังหวัดต่างๆนะครับ ตามประกาศนะครับของสบคเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงสุด5จังหวัดหรือ9จังหวัดนะครับตามสถานการณ์นั่นแหละครับคือสาเหตุสำคัญนะครับที่จะทำให้คนโพชัยติดเชื้อดังนั้นถ้าเรามีวิธีการป้องกันในระดับหมู่บ้าน นะครับโดยวิธีการ คัดกรองนะครับการบันทึกข้อมูลรายงานข้อมูลการสอบสวนประวัตินะครับของทุกคน ที่เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านทั้ง112หมู่บ้าน ได้อย่างเข้มงวดมีประสิทธิภาพแล้วเราก็จะสามารถนะครับป้องกันหรือว่ารู้เท่าทันรวดเร็วนะครับในการ ที่จะไม่ให้เชื้อนั้นแพร่ระบาดไปยังพี่น้องประชาชนไปยังคนในหมู่บ้านต่างๆนะครับโดยเราได้วางระบบให้กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมนะครับได้รายงานผู้ที่เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านทุกคนมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับและก็ยกระดับเข้มงวดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาด้วยเนื่องจากว่าเป็นที่คาดการณ์ว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับที่ไปทำงานต่างจังหวัดได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่เรานะครับซึ่งจากผลการดำเนินงานในส่วนนี้นะครับทำให้พวกเรานะครับสามารถที่จะทราบได้ว่าพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับยังภูมิลำเนามายังโพชัยเนี่ยมาจากที่ไหนกันบ้างนะครับและก็ระบบของเราได้มีระบบการรายงานข้อมูลเข้าระบบไทย QM ของกระทรวงมหาดไทยและก็เข้าระบบของสาธารณสุขนะครับซึ่งสิ่งสำคัญก็คือหากมีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามาแล้วมีความเสี่ยงสูงมีประวัติการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดของเชื้อนี้นะครับทางสาธารณสุขนะครับทางโรงพยาบาลเขาก็จะได้จัดทีมสอบสวนโรคเข้าไป คัดกรองนะครับอย่างเข้มงวดอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการเก็บนะครับ สิ่งส่งตรวจหรือเขาเรียกว่าสวอปด้วยนะครับแล้วก็ให้มีการกักตัวนะครับกักตัวคนที่มีความเสี่ยงเนี่ยให้อยู่ใน บ้านของตนเองหรือเขาเรียกว่าโฮมควอรันทีนอย่างเข้มงวดด้วยซึ่งตอนนี้นะครับเราได้ มีการเก็บสิ่งส่งตรวจแล้วก็มีการขอความร่วมมือให้คนกักตัวไปแล้ว20 คนนะครับซึ่งผลตรวจของพวกเราก็เป็นลบทั้งหมดนะครับอันนั้นคือรั้วที่1นะครับนอกจากนั้นรั้วที่1ผมก็ยังให้ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับได้ยกระดับการประชาสัมพันธ์สื่อสารสร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชนได้รู้อย่างตลอดระยะเวลานะครับผ่านทางหอกระจายข่าวนะครับว่าสถานการณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่อย่างไรแล้วมีอำเภอไหนบ้างที่มีความเสี่ยงมีอำเภอไหนบ้างที่มีผู้ติดเชื้อเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ระมัดระวังตัวอย่างสูงสุดนะครับรวมถึงงดเว้นการพบปะสังสรรค์นะครับการไปพบการไปกินข้าวกับกลุ่ม ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับงดกิจกรรมที่มีคนจำนวนมากรวมถึงการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าอย่างเข้มงวด 100% ในการออกไปสถานที่นอกบ้านด้วยนะครับอันนี้คือรั้วระดับหมู่บ้านนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับพวกเราได้วางมาตรการรั้วนี้ก็ได้ผลดีนะครับทำให้ถึงณปัจจุบันนะครับเรา ยังไม่พบนะครับผู้ที่ติดเชื้อในพื้นที่ของอำเภอโพธิ์ชัยแต่ที่อย่างไรก็ดีนะครับผมไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ประมาทนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการ์ดอย่าตกนะครับหน้ากากอนามัยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่สามารถป้องกันการแพร่ระบาดการติดเชื้อของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับรั้วระดับที่2ครับรั้วระดับตำบลนะครับหรือเขาเรียกว่าสปก.ตำบลก็ประกอบไปด้วยรพ.สต.องค์กรท้องถิ่นกำนันและผู้ใหญ่บ้านนะครับรั้วนี้ก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับรั้วหมู่บ้านนะครับในการที่จะไปให้คำแนะนำตลาดสดนะครับตลาดนัดร้านประกอบการใหญ่ๆที่มีคนไปเยอะๆนะครับให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดอย่างเข้มงวดนะครับรวมถึงรณรงค์นะครับไปแจ้งเตือนไปตักเตือนเฝ้ากำกับตรวจสอบติดตามให้มีการปฏิบัติอย่างเข้มงวดนะครับรวมไปถึง สถานที่ที่มีความเสี่ยงต่างๆด้วยนะครับ รั้วระดับตำบลก็ยังมีองค์กรมีคณะทำงานควบคุมโรคระดับตำบลที่นะครับคอยประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อวางมาตรการในระดับตำบลพื้นที่ของตนเองอย่างเหมาะสมกับบริบทด้วยซึ่งที่ผ่านมานะครับรั้วนี้นะครับก็สามารถทำหน้าที่และก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับรั้วระดับหมู่บ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ รั้วที่3ครับก็คือรั้วโรงพยาบาลนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะครับเราได้มอบหมายให้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลซึ่งถือว่าเป็นหัวหน้าทีมของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์นะครับให้เตรียมความพร้อมนะครับที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์บุคลากรห้องฉุกเฉินนะครับห้องทำงานเกี่ยวกับ การตรวจหาเชื้อนะครับและอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามเทคนิควิชาการเฉพาะของโรงพยาบาลนะครับซึ่งที่ผ่านมาท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านก็ได้ รายงานที่ประชุมระดับอำเภอนะครับถึงความพร้อมขีดความสามารถขีดจำกัดรวมถึงวิธีการนะครับว่าโรงพยาบาลได้วางแผนในการรองรับนะครับสถานการณ์อย่างนี้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็รั้วสุดท้ายนะครับรั้วระดับสูงสุดก็คือรั้วระดับอำเภอเขาเรียกว่าสปก.อำเภอหรือศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอนะครับซึ่งมีผมเป็นประธาน ศูนย์นี้อยู่นะครับเราได้ประชุมเพื่อสรุปบทเรียนนะครับติดตามข้อสั่งการประกาศสบคข้อกำหนดที่ออกตามความมาตรา 9 ของพรกฉุกเฉินรวมถึงประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนตลอดนะครับเพื่อนำข้อห้ามข้อปฏิบัติเหล่านั้นนะครับไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล รวดเร็วทันทีนะครับโดยผ่านกลไกของ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อนะครับยกระดับนะครับให้มีความพร้อมให้สามารถปฏิบัติการรองรับนะครับสำหรับสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงได้นะครับกล่าวโดยสรุปนะครับอำเภอโพธิ์ชัยเราได้วาง วิธีการของระบบในการ ต่อสู้หรือป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับได้มาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีโครงสร้างมีกลไกที่ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองนะครับทำให้ที่ผ่านมาพวกเราสามารถรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็ขอฝากสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือพี่น้องประชาชนนะครับจะต้องเข้าใจและก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับหน่วยงานราชการนะครับในการเฝ้าระวังป้องกันตัวเองลดความเสี่ยงนะครับที่จะให้มีการแพร่ระบาด ของเชื้อสู่ตัวท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง5มาตรการหลักนะครับนั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างเข้มงวด 100% การเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับการหมั่นล้างมือนะครับการตรวจวัดกองอุณหภูมิในทุกที่ที่หน่วยงานเขาจัดรวมไปถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆที่หน่วยงานราชการกำหนดก็จะทำให้การแพร่ระบาดของโรคนี้สามารถที่จะรู้เท่าทันและก็ป้องกันได้ครับ